ไม่รู้ว่าใครคนนั้นเขาจะลืมฉันจริงๆหรือเปล่า เขาจะยังเก็บเรื่องราวของเราเอาไว้หรือทำหายไป
โอ้โห
น่ารักอ่ะ
เต่าตัวลายเดินย้ายโคลงเคลงกระต่ายหำเพลงเดินสวนทางมาให้นึกคำขันเจ้าเต่าท้องนาเชื่องช้ายังกับลิงอ้าวมันจึงเดินกามเพยท้าทายแม่
เย่ <laughs> เต่าตัวน้อยน่ารักนี้คือ
เมื่อกี้เพลงของใครรู้ปะ
ไม่รู้
ดอกไม้ป่า
ดอกไม้ป่า
ใช่
ชื่อวง
ใช่
อ๋อ
เธอยังไม่เกิด
<laughs>
<laughs> นี่น่ารักมาก
ค่ะเป็นเต่าจาก
เต่า
jw Marriott
ใช
นี่น่ารักมากโอ้ยโช่ว์สีเล็บเราด้วยเป็นไงสริมมาก
เป็นทำไดฟ์
ใช่
นะครับเปิดดู
เปิดดู
แยกล่าง
ชิง
เท่มากเลยอ่ะ
ใช่ค่ะสองกิกะไบต์
คือต้องบอกว่า jw Marriott เนี่ยเพิ่งจัดโครงการปล่อยคืนทะเลคืนเต่าสู่ทะเล
คืนเต่าสู่ทะเล ค่ะ
จะบอกคืนชะนีสู่ป่าก็ไม่ใช่
<laughs> เห็นชะนีนั่งข้างเราไม่ได้เลยนะ
เออ ใช่ใช่เป็นคืนเต่าสู่ท้องทะเล
เออ ค่ะ
เขาก็มีโครงการปล่อยเต่าไปแล้วก็มีของที่ระลึกเนี่ยเพราะทีมงาน ideatv แปด ถือว่าเป็น partner ในการทำ พี อาร์ ให้เขาด้วย
อ่าใช่แล้วอ่ะ
นะครับแล้วก็ได้ทำได้มีที่แขวนด้วยนะ
รอนะอ๋อใช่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 ค่ะใช่มีเป็นเหมือนแบบหางห่างเออนิดนึงนี่ไง
ตรงตูดเต่าอ่ะเห็นไหม มี จุดแขวนห้อยคอ ไปหาสร้อยเอาเองเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาถามคำถามกันพรุ่งนี้
ใช่ค่ะ อ๋ออุ้ยไม่ได้เล่นวันนี้ใช่ไหม
มะรืนนี้ไงก็มะรืนก็มาไง
เออโอเคโอเค
วันละอันวันละอันพอไม่แจกเยอะ
นะนะนะ อ่า
อ๋อโอ้น่ารักมากทำได้ขอบคุณมากๆสำหรับ
ค่ะ
jw Marriott และอยู่กับเราในช่วงนี้ครับต้องบอกว่าปีนี้ดูท่าทางเหมือนจะเป็นปีมังกรไฟ
ค่ะ อืม
ไฟไหม้เยอะมาก
มีเรื่องร้อนเยอะอืมใช่
ระเบิด
ใช่ค่ะ
ไฟ ไฟใต้
อ่า
เยอะมากปีนี้เริ่มต้นปีมาก็บาดผวากันเป็นกองแล้วนะครับ
เยอะ อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นอย่างเมื่อวานนี้เนี่ยที่สน.วังทองหลางห้องเอกสารไฟไหม้อีก
โอ
โอ้โก้ลาหลย้ายผู้ต้องหาสิบสองคนหนีกันไปบาดเจ็บไปสองอ่ะ
ค่ะ
ไฟไหม้อีกโอ้ต้องต้องระวังให้ดีๆปีนี้เนี่ยต้องดูแลเรื่องไฟฟ้าให้ดีๆไฟเอ่ยไฟฟ้าเอ่ยโดยเฉพาะบ้านที่แบบเฮ้ยนานแล้วเราอยู่บ้านมายี่สิบปีตั้งแต่เด็กเรายังไม่เคยปรับปรุงอะไรเลย
ค่ะ สายไฟ
เราต้องเช็คต้องให้ช่างไฟมาตรวจมาเช็คดูกันบ้างนะครับ
โอ้ ค่ะ อืม
เอาล่ะอยู่ด้วยกันพร้อมกับเบรกนี้เมาส์มันทันข่าว
ทันค่ะ
ช่วงเมามันทันข่าว สนับสนุนโดยข่าวเศรษฐกิจหนังสือพิมพ์ของคนภูเก็ต
หนังสือพิมพ์ข่าวเศรษฐกิจธุรกิจเลยค่ะ หนังสือพิมพ์ของคนภูเก็ตนะคะ วันนี้ก็เพิ่งเจอกับโกนะ เจ้าของ
เจ้าของ
อ่าเอาหนังสือพิมพ์มาแจกให้เลยใช่
คนนั้นกับจิ๊บโบ
โบนี่ลูกสาวนะคะ
ลูกสาว
คือแบบเข้มข้นมากข่าวในภูเก็ตนะคะ ยิ่งทำก็ยิ่งแบบว่ามีความเชี่ยวชาญชำนาญในการหาประเด็นข่าวต่างๆให้ครอบคลุม
คอลัมนิสต์เจ๋งๆทั้งนั้นเลยแล้วที่สำคัญก็คือกระดาษเลิศ
ใช่แล้วมากๆเลย ดีมากอ่านแล้วไม่สะท้อนไม่ปวดตา
ไม่เปิดมือด้วยเจ๋งอาร์ตมันทั้งเล่มเลยนะครับ
ไม่ติดมือด้วย ใช่แล้วนะคะ หนังสือพิมพ์ข่าวเศรษฐกิจธุรกิจค่ะ แล้วก็สปาชา
หุ่นดีๆ
ดูแลรูปร่างนะคะ
หุ่นดีๆเสีย
เสียมากเลยนะคะ ช่วยทุกปัญหา
ๆอย่ามาจับตรงนี้
รูปร่างให้กลายเป็นอดีต พี่แมนยังไม่ได้ไปสปาชา
เอามาเดี๋ยวฉันจะไป
เขารอพี่แมนอยู่เออ ตอนนี้นะคะมีทรีทเมนต์ที่แบบว่าสุดยอดมากๆเลยนะคะ ราคาแค่ เก้าพันเก้าร้อย บาทสำหรับ ยี่สิบ สายแรกที่โทรเข้าไปที่ ศูนย์ สอง หก หนึ่ง เก้า เก้า ห้า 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 สปาชาสลิมมิ่งเซ็นเตอร์ รูปร่างดีดูดีทุกวันค่ะ
มาที่ภูเก็ตของเรานะครับ ตอนนี้เตรียมพร้อมในการต้อนรับคณะประชุมครม.สัญจรฮะ
อือฮึ อื
นกขมิ้นทัวร์นกขมิ้น
ม อ๋อใช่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 เราก็นัดแนะกับที่
ใช
มข่าวที่มาตามมาด้วยแล้ว
ใช่แล้วครับ ที่อาคารสำนักงานอธิการบดีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตภูเก็ตคุณตรีอัครเดชาผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตก็เป็นประธานการประชุม ติดตามความคืบหน้าความพร้อมด้านต่างๆของคณะกรรมการสี่ชุด ที่ทางจังหวัดได้แต่งตั้งเพื่อการเตรียมความพร้อมรองรับการประชุมคณะรัฐมนตรี
ค่ะ
ก็จะมีนอกสถานที่ที่จังหวัดภูเก็ตของเราเนี่ยแหละครับ สิบเก้าถึงยี่สิบ
อืม
มีนาคมนี้ เมื่อก่อนนี้ก่อนหน้านี้ก็ไปดูกันที่มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต
ค่ะ อ๋อใช่
แต่ตอนนี้ก็มีการเปลี่ยนย้ายมาอยู่ทางมอ
แล้วก็เปลี่ยนสถานที่แล้ว
นะครับ
ค่ะ